สน.แสนแสบ ช่วงสืบคดีแสบ
อื
อ่า
ม
กลับมาแล้วนะครับ ช่วงนี้สืบคดีแสบนะครับ กลายเป็นประเด็นอีกแล้วนะครับสำหรับ Instagram อ่า
ล่าสุดนะคะ น้องเอ็มบุษราคำนะฮะ ก็ unfollow คุณแตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
เราก็เลย เอ๊ะ unfollow ฝ่ายเดียวหรือเปล่า ต่างคนต่าง unfollow กัน
มีปัญหากันหรือเปล่า เพราะก่อนอันเนี้ยเขาก็จะเป็นเป็นมีเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกัน
สนิทกันนี่เห็นว่าสนิทกันมากเลย
ใช่ ซึ่ง unfollow แล้วเนี่ย จริง ๆ ก่อนอันนี้ใน Instagram ของคุณเอ็มเนี่ยก็จะมีรูปคู่คุณแตงโม ก็ลบออกหมดเลย
เออ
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 นะล่าสุดก็ไปเจอคุณเอ็มในงานแต่งงานของคุณพิงกี้
ประเด็นนี้ เออ
นักข่าวก็ถามหน่อยนะว่ามีคนไปเห็นว่าเออมี unfollow กันลบรูปคู่กันที่เมื่อก่อนยังเออดูสนิทสนมทำไมเอ๊ะเดี๋ยวนี้ดูห่างเหินอืมมีปัญหากันหรือเปล่า
เออ เออ
อืม
อยากรู้
อยากรู้
เจอคุณเอ็มก็ต้องไปถามคุณเอ็มหน่อย
ให้เขาเคลียร์หน่อยอ่ะเชิญคุณเอ็มเคลียร์หน่อยประเด็นนี้ครับ
ก็เอ่อปกติแล้วเอ็มจะ follow คนที่แบบว่า อ่าพูดคุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพอดีเอ็มไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้เจอโม ก็เลยก็เลยไม่ได้ค่อยไม่ได้ follow กัน
หลายคนมองว่ามีปัญหากัน
เขาเหมือนกับว่าทะเลาะกันหรือเปล่า
ทะเลาะกันหรือเปล่าไม่นะไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้เจอเลยกับแตงโม เพราะว่าเขาสนิทกับอ่า ไอซ์แล้วทีนี้ก็แบบเอ็มก็ทำงานด้วยก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้เจอกัน ก็เลยค่อยห่างๆกันออกไป
แล้วกับแล้วก็ไอนี่เรา unfollow ด้วยไหมครับ
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยอะค่ะ ก็คือก็
เห็นเมื่อก่อนเราสนิทกันมากค่ะ
ก็อัน
จนแบบตอนนี้แบบรูปเลิกก็ไม่มีแล้ว
ลบรูปหมดเลย
เอ้ยไม่ได้ลบไม่ได้ลบมีอยู่
เขาก็เลยแบบว่าเรามีปัญ
ก็คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าเราห่างกันมากกว่า ค่ะ
แต่ก็ไม่ไม่มีการพูดคุยติดต่อเลยหรือยังไงอะ
ก็มีคุยบ้างเล็กน้อย เช่นงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ก็คุย ค่ะ
เหมือนแบบ
กลัวว่าคนจะเข้าใจผิดไหมครับเอ็มว่ามีปัญหาทะเลาะอะไรกัน
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เวลาคนเราแบบว่าทิ้งระยะห่างออกมา เพราะว่าตัวเขาเองก็มีครอบครัวด้วย เอ็มก็ อยากให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบครอบครัว เอ็มก็ไม่สามารถจะไปยุ่งหรือว่าจุนจ้านอะไรกับเขามาก ซึ่งเอ็มก็โอเคนะ ก็ก็คือยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไร
เพราะว่าหลายคนมองว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็ไม่จำเป็นต้อง unfollow หรือเปล่า
อืม มันก็ใช่อะค่ะ เพียงแต่ว่าเอ็มไม่รู้ปะติดปะต่อเรื่องยังไงแล้วมากกว่า
หรือว่ามันเป็นความน้อยใจแบบเหมือนเป็นกวนๆแบบแย่งความ
อืม น้อยใจไม่เอ็มเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อย
หลายคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนงานของพี่แตงโมเขาก็ไม่เห็นเรา
ไม่ชวนหรือเปล่า เราหรือเปล่า
อ๋อ อันนั้นไม่เลยไม่เกี่ยว เพราะว่าเอ็มรู้สึกว่ามันเป็นงานของเขา มันเป็นวันของเขา เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาจะเชิญใครหรือไม่เชิญใคร ซึ่งเอ็มไม่ไม่น้อยใจเลยเรื่องนี้
แสดงว่ามีน้อยใจเรื่องอื่น
ไม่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 เลย ไม่เลย
มีการได้เจอกันบ้าง
เจอกันบ้างไหมน่าจะเป็นเมื่อต้นปีนะคะที่เจอกัน คือน่าจะเป็นงานวันเกิด วันเกิดรุ่นพี่ที่เจอทั้งทั้งทั้งสองคนเลย
เพื่อนได้คุยปกติ
คุยปกติเลยค่ะ คุยเล่นกันปกติเหมือนเดิม ใช่ไม่ได้ไม่ได้มีเกาเหลาเพียงแต่ว่ามีระยะห่าง แค่นั้นเอง
เจอกันอีกเหรอคะ
ก็คุยได้คุยได้เหมือนเดิม เพราะว่าเราก็ยังคุยคุยเล่นกันอยู่
มองนี้จะกลับไปสนิทกัน
กลับไปสนิทไหมเออไม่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 ทราบเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้
เอ๊ยยังไงยังไง
เอาอย่างนี้ละกันถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเรา unfollow กัน มันต้องมีประเด็นนะ
มีมีปัญหา
หนึ่งคือแย่งผัว
เออ
ซึ่งประเด็นนี้คือเราสองคนไง
เออหรืออาจจะ
แต่มันไม่มี หรือหรือว่าแชร์
แชร์ปีแชร์แล้วไม่จ่าย
ไม่ใช่
เอออย่างนี้เนาะน่าจะมีปัญหาแหละแต่ว่าปัญหาเรื่องเพื่อนมันก็อาจจะเป็นเรื่องน้อยใจเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอ่ะก็เลยแบบเออไม่ได้อาจจะไม่ได้ติดตามกัน
ซึ่ง
แต่ว่าเราว่ามันต้องมีประเด็น อยู่ดีไม่ได้เจอกันสอง
ฉันฉันชอบที่ว่ายกทุกอย่างของฉันกับซันเดย์ขึ้นมา
เออ
ถ้า unfollow กันคือการแย่งผัวกัน <laughs> ซึ่งถามว่าเคยมีไหมแชร์กัน
เออแชร์แชร์แชร์
ไม่โกรธ
เออไม่โกรธ
อันนั้นเพิ่มยอด follow ตั้ง ไอ จี อีกอันหนึ่ง follow เพิ่มเลย
เออ
ไม่ไม่มีการ un กันนะคะ
นะอ่ะไหนๆก็ถามความคิดของเราสองคน
อืม ใช่
ก็ต้องพูดถึงถามหน่อยว่าเราศิลปินดาราเนี่ยเพราะกรณีที่ unfollow กันเนี่ยไม่ใช่เป็นกรณีของคุณเอ็มกับคุณแตงโมข่าวแรกจะมีก่อนหน้านี้อีก
เยอะมาก
อืม
ที่ดารา unfollow กัน
แล้วมีมีแบบเขามีมีเรื่องทั้งนั้นแหละที่ unfollow กันอ่ะ
เออถูกก็สิ
จริง
หรือว่าเราจะแค่คิดไปเองมันไม่น่าใช่
ๆ ใช่ หรือเป็นแฟนกันอยู่ unfollow กันไปสักพักเลิกกันละอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีปัญหา
เออ เอางี้ละกันเราไปดู วี ที อาร์ ดีกว่าความคิดเห็นของคนทั่วไปเพื่อนสนิทดารงดาราด้วยกัน
ครับ
ว่าเขาจะรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไง ไปดูกันค่ะ
ดูฮะ
ก็ก็คงต้องมีเหตุผลของเขา <laughs> ว่าทำไมเขาถึง unfollow เราเราอาจจะโพสต์รูปน่ารำคาญ หรือว่าเราอาจจะแบบเอ่อไปรู้จักกับคนที่เขาไม่อยากจะเห็นหน้าด้วยหรือเปล่า อย่างเช่นสมมติแบบมันเกิดขึ้นกับแฟนเก่าที่แบบเป็นมีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แล้วไม่อยากเจอหน้าแฟนคนนี้อีกแล้ว ก็แค่ unfollow มันจะต้องมีประเด็นมากกว่าค่ะว่า หรือความไม่สนิทที่แบบไม่สนิทแล้วเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดาเชื่อว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงนะ แค่บางทีการ follow Instagram มันเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์และเราได้เปิดแกลเลอรี่คนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราเราตื่นมาแล้วเช้านี้สดใสจังเลย เมื่อเราได้ดูแกลเลอรี่ของคนคนนี้ เราก็อยาก follow เขาต่ออะไรอย่างเงี้ยเรา Instagram มันคือเรื่องราวของศิลปะของไลฟ์สไตล์ของอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นวิจารณญาณของแต่ละคนที่จะ follow ใครไม่ follow ใครอะค่ะ
อันดับแรกต้องถามก่อนค่ะว่าเขามีอาจจะกดผิดหรือเปล่าหรือว่ามือไปโดนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าค่ะ แล้วก็คงจะถ้าเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไปโดนตั้งใจอะไรอย่างงี้ก็คงจะมีปัญหาอะไรคือแบบโกรธอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยค่ะคงถามถ้าเป็นเพื่อนสนิทก็ซีเรียสค่ะแต่ถ้าไม่สนิทก็ไม่ซีเรียสแล้ว
Unfollow ก็อย่างแรกคือเดี๋ยวคงเข้าไปดูของเขาก่อนว่าเอ๊ะมีอะไรผิดใจกันหรือเปล่าทำไมอยู่ unfollow กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างแรกก็คงคิดว่ากดผิดละมั้ง แต่ก็เข้าไปเช็คนิดนึง
แรก ๆ ก็งงก่อนนะ ว่าเออไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ ถ้าเขาจะ un จริง ๆ ก็ก็เข้าใจได้ว่าเขาอาจจะไม่อยาก ติดต่อหรือ หรืออาจจะมีเรื่องอะไรขุ่นข้องหมองใจอะไรกับเราหรือเปล่าก็ ก็แล้วแต่ก็ต่างคนต่างอยู่ก็ได้
ก็คงคิดว่าเขากดผิดอะค่ะ <chuckles> แบบมือเผลอไปโดนอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคงไม่คิดอะไรค่ะเขาอาจจะไม่ชอบแบบไลฟ์สไตล์ที่เราแบบโพสต์รูปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เคารพในความตัดสินใจของเขาอะค่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหากับ ความสัมพันธ์เท่าไหร่ค่ะ
คิดว่าจะกระทบ
ค่ะ ก็คงแบบว่าตอนแรกก็คงแบบสงสัยแบบ เอ๊ะทำไมถึงแบบว่า unfollow นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบ
ไปถามหรือไลน์ไปถาม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ต้องเคลียร์ต้องถามว่าแบบว่าเออทำไมถึงแบบ unfollow เราอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าสมมติว่าเขา ไม่ไม่ชอบเนี้ยก็เราก็ accept ในความที่เขาจะแบบว่า unfriend อะไรอย่างเงี้ย
Unfollow กลับ
แคร์ยอดเนาะ
ใช่ ก็เหมือนนึกว่าเขา unfollow เราแล้วก็ unfollow เขาแค่นั้นเองรู้สึก fail เหมือนกันนะคะ แต่ก็ ก็แบบก็ปล่อยเขาไปเพราะมันเป็นสิทธิ์ของส่วนบุคคลนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ไปแบบไปตัดสินใจแทนเขาได้อะ
ก็เขาแบบความคิดของเขาอะเราก็แบบเออเราก็เสียใจนิดนึงอะเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วอะ
ก็เป็นความคิดเห็นบุคคลทั่วไปรวมถึงดาราด้วยนะจ๊ะ
มีเหมือนกันนะ ขายของเยอะมาก <laughs> ก็อันเลย
เออ นี่ก็เหมือนกัน นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ un อย่างเดียว บล็อกด้วย
บางทีดูไม่หมดด้วย เออบางทีดูไม่หมด
ล่าสุดเนี่ยตรงๆนะ
ทำไม
ไอ จีฉันอะหรือว่าฉันจะ unfollow ตัวเองไปเลยดีกว่ามั้ย หรือยังไง
ปิด account ไปเลย เนี่ยพอรูปอ่ะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอ่ะมีแต่ฝากร้านสบู่ขัดตัวใยบวบ
ฉันพูดตรงๆ ล่าสุดนี่
คอลลาเจนเลยมั้ย
ขายอุปกรณ์เครื่องดนตรีไทยเลยนะเนี่ย
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะเปิด ไอ จี ไปเพื่ออะไรดีวะเนี่ย
ใช่
วันนี้ต้องเข้าใจกันด้วยนะว่าดาราไม่ได้ไม่ได้ว่าหมายหมายความว่าไม่ได้ให้มาเมนทุกรูปนะ
ต้องแบบพี่ต้นหอมฝากร้านได้หลังจากรูปนี้หมื่นรูป
เออ
<laughs> ค่อยฝากอะไรอย่างงี้เออ
เออ เดี๋ยวต้องขึ้นบ้างละ
จริง ๆ นะ
ฝากร้านปุ๊บจ่ายเงินด้วยนะคะ ให้เลขบัญชีเลย
เออนะบางทีเราก็อยากดูไลฟ์สไตล์อย่างน้องชอบ follow พวกแบบชมพู่แบบ
เออ
คุณปอยอะไรอย่างเงี้ยชอบดูแฟชั่น
อันนั้นก็อันนั้นก็แน่นคนฝากร้านแน่นใช่
เออแน่นใช่อะไร
นะฮะอันนั้นก็แล้วแต่ยังไงก็มันเป็นเจตนารมณ์ของแต่ละคน ถ้าเขาจะ unfollow เราก็ไปห้ามอะไรเขาไม่ได้หรอก
แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันก็น่าจะมีกรณีกันก็โทรยกหูเคลียร์กันหน่อย มีเรื่องมีปัญหาเธอไม่พอใจฉันฉันไม่พอใจเธออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม ทำไม นะ อ๋อ
เออ
กินซ้ำรอยกันอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกไปเลิกก่อนโอเค
เออนี่ก็เคลียร์ปุ๊บก็กลับมา
อย่างนี้
follow เหมือนเดิม
ก็ แล้วก็ไป unfollow ผู้ชายคนนั้นซะ
เอออย่างงี้นะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าแสบฝังใจมีเรื่องแสบๆจากเหล่าศิลปินดารามาฝากกันเหมือนเดิม
หายปวดหัว แป๊บเดียวค่ะ
สอนอแสนแสบ